กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวเดินหน้าขับเคลื่อน Soft Power จัดแข่งขันวาดภาพ Thai Youth Street Art ระดับอุดมศึกษาในหัวข้อ Dream of Thailand เพื่อเปิดพื้นที่ให้น้องๆเยาวชนจากทั่วประเทศได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านผลงานศิลปะชิงเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทค่ะ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมได้ร่วมวาดภาพศิลปะบนกำแพงเปิดกิจกรรมการประกวดภาพวาดในโครงการ Thai Youth Street Art การประกวดศิลปะสตรีทอาร์ตระดับประเทศระดับอุดมศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครเพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนนักเรียนและนิสิตนักศึกษาจากทั่วประเทศได้ร่วมชื่นชมในศิลปะและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านการวาดภาพบนกำแพงในพื้นที่สำคัญทั้งในสถานศึกษาและแหล่งท่องเที่ยวหลักเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างแลนด์มาร์คทางศิลปะภายใต้แนวคิด Dream of Thailand ที่สะท้อนถึงความฝันอัตลักษณ์และความงดงามของประเทศไทยผ่านศิลปะร่วมสมัยโดยได้รับเกียรติจากนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีรองประธานคณะที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรกรรมการและเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์ Soft Power แห่งชาติและประธานคณะกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติร่วมงานณสยามสแควร์ซอยเจ็ดหรือว่าที่ Walking Street ค่ะโดยโครงการนี้ทักก้าเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แข่งขันวาดภาพบนผนังกำแพงถ่ายทอดผลงานศิลปะภายใต้แนวคิด Dream of Thailand ให้มีความสัมพันธ์กับบริบทของชุมชนในพื้นที่สำคัญ สามสิบสาม จังหวัดและ สี่สิบหก สถาบันอุดมศึกษาเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างแลนด์มาร์คทางศิลปะผู้เข้าแข่งขันต้องรวมทีมกันไม่เกิน ยี่สิบ คนแข่งขันพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โดยจุดที่สยามสแควร์ซอยเจ็ด Walking Street มีทีมนิสิตนักศึกษาจำนวน หก สถาบันอุดมศึกษาที่วาดภาพแข่งขันอยู่ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากสำหรับทีมที่ชนะเลิศจะได้รับประกาศเกียรติบัตรนะคะโล่เกียรติคุณจากท่านนายกรัฐมนตรีและทุนการศึกษารวมกว่า ห้าแสน บาท กิจกรรม Thai Youth Street Art เป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนนโยบาย Soft Power ด้านศิลปะและความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยที่จะนำมาต่อยอดให้เกิดการสร้างมูลค่าสร้างรายได้และสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจของประเทศค่ะ
มาวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งใน Soft Power นะคะที่เราจะมาชักชวนให้เยาวชนคนไทยเด็กไทยของเรานะคะจากมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยได้มา ใช้จินตนาการนะคะได้มา มีพื้นที่นะคะมีเวทีในการที่จะมาสร้างสรรค์ ผลงานนะคะตามจินตนาการที่น้องๆได้คิดไว้นะคะขอบคุณ มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะที่ได้ส่งทีมเข้ามาประกวดนะคะเพื่อทำให้ Soft Power เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นเพียงแค่อยู่ในกระดาษเท่านั้นนะคะแต่วันนี้เนี่ย Soft Power เนี่ยได้เกิดขึ้นจริงในประเทศแล้วนะคะด้วยกิจกรรมต่างๆค่ะ